รัฐกาตาร์ กาตาร์เป็นประเทศคู่ค้าที่ไทยส่งออกสินค้าเป็นอันดับ ห้าสิบสอง โดยมูลค่าการส่งออกมากกว่า สามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จากโอกาสขนาดของประชากรมากกว่า สอง ล้านคน ประมาณร้อยละ เก้าสิบ เป็นประชากรต่างชาติที่เข้ามาทำงานหรือ expat รายได้เฉลี่ยต่อหัวกว่า หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี ผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ และมีอัตราการเติบโตของ จี ดี พี อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดหก ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แผนยุทธศาสตร์แห่งชาติกาตาร์หรือ Qatar National Vision สองพันสามสิบ มุ่งเน้นการบริหารจัดการเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน พร้อมปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจที่ลดการพึ่งพาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ห้า อุตสาหกรรมที่ เอส เอ็ม อี ไทยมีศักยภาพในการส่งออกไปยังกาตาร์ได้แก่ หนึ่ง การก่อสร้าง ในปี สองพันยี่สิบสาม คาดว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างจะมีมูลค่ากว่า ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเป็นอัตราส่วนแรงงานภาคก่อสร้างมากถึงร้อยละ สี่สิบสี่ สิ่งที่น่าสนใจในภาคบริการได้แก่ ธุรกิจให้บริการออกแบบและที่ปรึกษา และภาคการผลิตได้แก่ สินค้าวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งภายในบ้าน สอง อาหารแปรรูป ในปี สองพันยี่สิบสาม อุตสาหกรรมอาหารมีมูลค่ากว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ เนื่องจากประชากรกาตาร์ส่วนใหญ่เป็นชาวมุสลิม ทำให้เข้มงวดกับอาหารและเครื่องดื่มที่มีสัญลักษณ์ฮาลาล สินค้าที่น่าสนใจคือ ผลไม้แปรรูป เมล็ดพืช สินค้ากระป๋องและแยม การส่งออกจะต้องผ่านมาตรฐานสินค้าอาหาร อี เอส เอ็ม โอ อาทิ Halal Certificate Sanitary Certificate โดยการควบคุมของ เอ็น เอฟ เอส ซี สาม เครื่องสำอาง ปี สองพันยี่สิบสอง การนำเข้าสินค้าเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลจากประเทศไทย มีมูลค่ากว่า แปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ ความสนใจในผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติและออร์แกนิกกำลังเป็นที่นิยม สินค้าที่น่าสนใจคือ ผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกสำหรับการแต่งหน้า บำรุงผิวและเส้นผม รวมทั้งเครื่องสำอางฮาลาล การนำเข้าสินค้ากระทรวงสาธารณสุขของกาตาร์เป็นผู้กำหนดกระบวนการนำเข้าสินค้าเครื่องสำอางทั้งหมด และได้รับการรับรองมาตรฐานตาม Gulf Standard คิว เอส จี เอส โอ หนึ่งเก้าสี่สาม ปี สองพันเก้า สี่ เครื่องประดับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด การนำเข้าสินค้าเครื่องประดับมีมูลค่าตลาดรวมกว่า เก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ สัดส่วนการนำเข้าจากไทยร้อยละ สามจุดหนึ่งหก ของตลาด เนื่องจากพฤติกรรมที่นิยมซื้อเครื่องประดับและมีกำลังซื้อสูง และนิยมเครื่องประดับที่ใช้ในชีวิตประจำวันและในโอกาสสำคัญ เช่น เครื่องประดับทอง อัญมณี และเพชร ผู้นำเข้าจะต้องเป็นผู้ประกอบการชาวกาตาร์หรือบริษัทร่วมทุนระหว่างต่างชาติกับชาวกาตาร์ ห้า พลังงานทดแทน จากปัจจัยที่กาตาร์มีความเข้มของแสงที่เหมาะแก่การผลิตไฟฟ้า ประกอบกับรัฐบาลกาตาร์สนับสนุนเรื่องพลังงานทดแทน ทำให้โซลาร์เซลล์และ อี วี Charging Station เป็นตลาดพลังงานที่น่าสนใจ เอส เอ็ม อี Tips ข้อแนะนำในการขยายตลาดสำหรับ เอส เอ็ม อี เบื้องต้น ในประเทศที่มีความหลากหลายของเชื้อชาติ การเจาะตลาดควรเลือกกลุ่มเป้าหมายให้เหมาะสมและชัดเจน หากเข้าไปลงทุนเป็นธุรกิจบริการ ควรจัดการแรงงานที่มีทักษะไปพร้อม เนื่องจากมีภาวะขาดแคลนแรงงานท้องถิ่น